สวัสดีครับวันนี้ผมนะ DarkHeart ก็ที่ผมบอกว่าจะลงคลิปมาครับไปในวันพุธเนี่ยแต่ผมก็ลืมเนี่ยนะว่าวันพุธเนี่ยผมไปเที่ยวนี่หว่าเนี่ยผมนะก็เดี๋ยวก็เนี่ยเลยจะมาลงคลิปมาครับวันนี้นะครับผมนะก็ ไม่มั่นใจนะผมว่าคุณจะได้เห็นคลิปนี้เนี่ยนะหลังหรือว่า ก่อนคลิปมาครับเนี่ยผมนะแต่ว่า นั่นแหละเนี่ยผมนะก็นี่เป็นที่เที่ยวที่ผมมา เนี่ยครับผมนะเป็นอยุธยานะผมผมมาอยุธยานะ ก็นั่นแหละนะครับผมวันนี้ก็จะเอาแค่ภาพที่ต่างๆที่ผมถ่ายมานะครับนะซึ่งการเที่ยวครั้งนี้เนี่ยผมนะมันเป็นการเที่ยวแบบท่องวัดเนี่ยผมนะซึ่งก็ ถามว่าผมชอบไหมก็ ค่อนข้างที่จะอันนี้คือขอค่อยพูดตามตรงเลยแล้วกันนะครับผมนะก็คือผมไม่ค่อยชอบการ ดูวัดอะไรพวกนี้เนี่ยผมนะผมไม่ได้ชอบอ่าศิลปะหรือแบบสถาปัตยกรรมโบราณอะไรสักอย่าง ประมาณนั้นเนี่ยผมนะผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นเนาะแต่ว่าครอบครัวผมนะผมนะค่อนข้างที่จะชอบเนี่ยผมนะฉะนั้นผมก็เลยไปแล้วกันนะครับผมนะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอยู่ดีเนี่ยผมนะก็นี่เนี่ยผมนะคือภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมในส่วนของภาพแรกเนี่ยผมนะก็คือเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า กล้องผมมันกากเนี่ยผมนะแล้วพอกล้องผมมันกากเนี่ยนะผมนะคือเอาจริงๆภาพนี้นี่คือผมถ่ายแล้วแบบ ระยะค่อนข้างจะไกลนะคือความยาวของอันนี้นี่คือยาวมากเลยนะครับผมนะแต่ว่าคุณจะเห็นแค่นิดเดียวนะครับผมนะประมาณนั้นนะผมคือกล้องผมมันก็จะทำให้ทุกอย่างที่มันดูโอ่อ่าอลังการเนี่ยดูกากลงนะผมนะ <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยผมนะนั่นแหละเนี่ยผมก็ถ้าเกิดไม่ได้มาด้วยดูด้วยตาตัวเองก็มันก็จะนั่นแหละเนี่ยผมนะคือไอ้เรื่อง ความเอ่อสวยงามอะไรเนี่ยมันไม่ได้ลดลงไปนะแต่คือความ สูงหรือความยาวของเอ่อในส่วนของ สถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะดูไม่อลังการเหลือง่ายคือความสูงอะไรพวกนั้นมันจะดูลดลงเนี่ยผมนะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแล้วกันนั่นเองแล้วก็นี่เป็นในส่วนของภาพแรกนะผมนะเป็นในส่วนของออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะผมนะมากันที่ภาพต่อไปนะครับผม ก็โอเคนะนี่เป็นส่วนของภาพภาพต่อไปนะครับผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผมอันนี้คือวันแรกนะที่ผมมานะครับผมนะก็นี่คือภาพต่อไปเนี่ยผมนะก็นี่คือถ่ายให้ดูเนี่ยผมว่ามันเป็นยังไงนะก็มันจะสมัยก่อนเหมือนจะเข้าไปได้เนี่ยผมนะแต่ว่าเขาปิดไว้เนี่ยผมนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะ ก็ในส่วนของภาพต่อไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นอ่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมนะคือมันก็ฝั่งเดียวกันแหละเนี่ยผมแค่ผมถ่ายข้างหน้ากับข้างหลังไม่ใช่สิคือให้จินตนาการว่ามันมีทุ่งหญ้าอยู่ใช่ไหมนะครับผมนะแล้วผมก็หันไปทางวัดนะผมนะนี้คือพอหันมาด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะก็ผมก็ถ่ายมาทั้งหมดสองภาพนั่นเองเนี่ยผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางข้างหลังนะครับนะ ก็นั่นแหละนะผมนะก็แค่ให้มาดูเฉยๆเนี่ยผมว่าที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ ก็นี่ก็คือภาพต่อไปเนี่ยผมนะภาพนี้ครั้งแรกเนี่ยผมนะที่ผมเห็นเนี่ยผมคือผมก็งงเหมือนกันเนี่ยนะว่ามันทำไว้เพื่ออะไรเนี่ยนะคืออันเนี้ยเนี่ยผมเดินไปตามแนวมันในวัดเนี่ยผมนะแล้วมันก็เจอทางเข้าทางนี้ทางเดียวเนี่ยผมนะแต่กลับมีกุญแจล็อกอยู่นะผมมันอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้เนี่ยผมผมว่าอ้าวงงเลยทีนี้จะเข้าวัดยังไงว่าหรือเขาให้แค่ดูภายนอกเฉยๆเนี่ยผมนะซึ่งก็เพิ่งมารู้เนี่ยผมนะว่าตัวเองนั้นง่าวเนี่ยผมนะ เพราะว่าเมื่อผมเดินมาเรื่อยๆนะครับผมนะมันก็นั่นแหละเนี่ยผมอันนี้คือรูปภาพที่ผมถ่ายมานะผมนะแล้วมันไม่จำเป็นมากนะผมนะก็เอาว่าผมเล่าต่อเลยแล้วกันนะผมก็คือพอผมเดินไปเรื่อยๆเนี่ยนะผมนะผมก็นะครับผมเดินไปเรื่อยๆนั่นแหละนะผมนะซึ่งถามว่าจะพูดย้ำทำไมเพราะว่าทางแม่งยาวมากนี่เนี่ยผมคือทางโคตรยาวนะนะคุณอาจจะเห็นว่ามันสั้นแค่นี้ในภาพเนี่ยผมนะแต่ความจริงแล้ว มันประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับผมนะเอาจริงๆถ้าอันนี้คือไม่ต่ำนะให้พูดจริงๆก็คือประมาณสามร้อยเมตรอัพนะครับผมนะซึ่งคือมันยาวมากๆเลยนะสำหรับทางนะผมนะก็ผมก็เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละตั้งแต่ฝั่งนู้นน่ะยันสุดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมนะจนมันมาถึงตรงเลี้ยวเนี่ยผมนะแล้วพอเลี้ยวเสร็จก็เจอเข้ากับ ทางเข้านะผมนะในที่สุดก็เจอทางเข้าสักทีเนี่ยผมนะนี่คือทางเข้านั่นเองนะครับผมเป็นทางเข้าที่ค่อนข้างจะโอเคนะไม่ใช่ว่าเลี้ยวเสร็จแล้วเจอทางเข้านะคือเลี้ยวเสร็จมันจะมีเหมือนถนนต่ออีกนิดนึงเนี่ยผมนะแล้วก็เจอที่ขายบัตรนะราคาแค่สิบบาทเองเนี่ยผมนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวมันก็จะ นักท่องเที่ยวนี่คือชาวต่างชาติเออเนี่ยผมนะราคาห้าสิบ <laughs> นั่นแหละเนี่ยผมนะอย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่าเนี่ยผมนะก็เลยเดินเข้าไปเนี่ยผมนะนี่คือทางเข้านะผมเป็นหนึ่งในภาพที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยผมนะที่ผมถ่ายมานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งพอเดินเข้าไปในนั้นเนี่ยผมนะก็นี่เนี่ยผมเห็นรูปที่ผมขึ้นไว้ไหมครับก็นั่นแหละเนี่ยผมเดินเข้าไปก็เป็นอย่างนี้เนี่ยผมนะ แล้วคือปรากฏว่ามันขึ้นไปได้เนี่ยผมนะแล้วพอเราขึ้นไปบนซากปรักหักพังอันนั้นเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ครับผมนะเนี่ยเนี่ยผมเห็นไหมเนี่ยนะซึ่งก็นั่นแหละเนี่ยผมข้อเดียวสวยเลยทีเดียวนะครับนะ นี่คือทางออกนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะผมนะสำหรับที่แรกที่ผมไปเนี่ยผมนะส่วนก็นั่นแหละเนี่ยผมที่สองที่สามก็หลังจากนี้เนี่ยผมนะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าที่สองกับที่สามเนี่ยบอกเลยว่าหลอนกว่าเยอะนะครับผม ก็นี่ก็คือที่ต่อไปนะครับนะหรือว่าต่อไปนั่นเองนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผม ตามที่บอกครับอันนี้หลอนกว่าเยอะนะครับผมนะถามว่าทำไมเนี่ยผมทางเข้าเนี่ยคืออย่าเรียกว่าเป็นวัดเนี่ยผมนะมันเป็นเหมือนซากปรักหักพังมากกว่าเนี่ยผมนะซึ่ง ถามว่าทำไมมันถึงหลอนกว่าเยอะนั่นแหละ เพราะนี่ยังไงล่ะครับ ทางเข้าเนี่ยอาจจะดูปกติเนี่ยนะแต่ว่าพอเข้าไปแล้วนี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ ถ้ายังไม่เห็นก็ ผมก็จะซูมให้ดูนะครับนะ แต่ผมก็ขอไม่พูดถึงมันแล้วกันนะครับผมนะ นั่นแหละ เนี่ยผมตามที่ทุกท่านเห็นนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะ ก็หลังจากที่เราเห็นภาพนั้นกันไปนะครับผมนะ พอพอพอเนี่ยผม <laughs> ก็ทุกท่านอาจจะเห็นอะไรสูงๆอยู่ข้างหลังนะครับนะ ใช่ครับผมก็เลยเดินผ่านเอ่อ สิ่งนั้นไปอะนะ แล้วก็เจอสิ่งนี้นะครับผมนะ ซึ่งเนี่ยผมนะ ทุกท่านนะผมอาจจะคิดว่ามันไม่ได้สูงมากนะผมนะ แต่ว่า อันที่พูดครับกล้องผมมันกากนะครับผมนะ คือความจริงแล้วเนี่ยไอ้อันนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่ามันสูงเนี่ย มากมากเนี่ยผมสูงจัดๆเลยเนี่ยผมสูงประมาณคอนโดคอนโดหนึ่งเลยนะครับผมนะเผลอๆเยอะกว่านั้นอีกเนี่ยครับผม แล้วก็ความหลอนยังไม่หมดลงเนี่ยผมพอผมมองหันซ้ายไปหันขวาไปก็เจอกับสิ่งนี้ทั้งสองข้างนะครับผมซึ่งก็ นะ คือผมกล้าบอกเลยนะผมว่าถ้าเกิดมาเดินตอนกลางคืนนี่คือแบบ เห็นครั้งแรกมีดุ้งนะครับผมนะคือน่ากลัวสุดๆนะผม มาต่อกันที่วัดที่สามนะผมนะแต่ก่อนที่ผมจะไปวัดที่สามนะผมอันนี้คือที่ผมเข้ามาถ่ายใกล้ๆกับไอ้รูปปั้นไอ้ไม่ใช่รูปปั้นนะผมนะที่มันเป็นสูงๆตรงนั้นนะนะก็นั่นแหละนะครับผม มาแน่นๆในส่วนของวัดที่สามนะนะอันนี้อาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นวัดที่ธรรมดานะครับผมนะเป็นวัดที่แบบเออหายหลอนขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมนะดู เป็นวัดดีๆนะผมนะแต่นี่ยังแค่ เริ่มต้นเนี่ยผมนะคือ ถ้าเกิดสมมุติเรามองไปด้านข้างเนี่ยเนี่ยผม เดินเข้าไปเนี่ย ก็จริงทางตรงนี้มันยาวมากเลยเนี่ยนะประมาณ สองสามร้อย เมตรได้ นะครับผม ซึ่งพอหันซ้ายไปเนี่ยเนี่ยผมนะพอเดินเสร็จแล้วก็หันซ้ายไปเนี่ยหันขวาไปเนี่ยมันก็จะเจอกับสิ่งนี้เนี่ยผมนะ ซึ่งก็ ที่นี่เนี่ยผมนะคือวัดที่สามเนี่ยผมนะหรือซากที่สามเนี่ยผมนะ เป็นที่ที่คน ท่องเที่ยวมากที่สุดเนี่ยผมนะจะสังเกตได้ว่า สำหรับส่วนตัวผมนะผมว่ามันสวย ขออภัยเนี่ยผมนะผมว่ามันสวยที่สุดแล้วนะครับผมนะก็ อีกแล้วเนี่ยผมไปไปไปรีบไปเนี่ยนะ <laughs> ก็โอเคนะครับผมนะมานะผมต่อนะนะเห็นไหมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะสวยที่สุดเลยนะนะผมอยากจบคลิปให้ไวเลยนะครับผมนะเพราะว่าหลังจากที่ผมพูดจบเนี่ยก็เราก็จะทำการขึ้นวิดีโอที่ผมอัดไว้ตอนไปนะนะ ก็โอเคนะมันก็จบกันไปแล้วนะผมนะสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยผมนะปิดกันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะผมนะผมลืมไปว่าวัดนั้นเนี่ยผมนะไม่ใช่วัดสุดท้ายนะผมนะผมมีอีกวัดหนึ่งนะครับผมนะก็คือวัดนี้เป็นวัดสุดท้ายจริงๆเนี่ยผมนะซึ่งก็เป็นวัดที่สวยที่สุดนะผมก็เลยเอาภาพมาปิดคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเป็นภาพที่สวยที่สุดแล้วเนี่ยผมนะแล้วตอนกลางคืนสวยกว่านี้อีกเนี่ยผมจะมีไฟแบบสวยมากๆนะผมนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้นะผมนะแต่พอผมถ่ายไว้เนาะประมาณนั้นนะผมนะก็โอเคนะผมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองเนี่ยผมไม่เป็นไรนะเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะผมส่วนนี้ขอลาไปก่อนนั่นเองนะสวัสดีครับ ก็โอเคนะครับนะวันนี้ผมก็มาเที่ยวนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมชัดไหมนะ ก็นั่นแหละเนี่ยผมผมมาเที่ยวที่อยุธยาน่ะนะซึ่งก็ถ้าเกิดพูดเบาๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะผมว่าจริงคนมันก็ไม่เยอะหรอกเนี่ยนะผมแค่ไม่ค่อยชินพูดนอกสถานที่อย่างนี้เฉยๆนะผมนะก็ผมไม่รู้นะว่าวันที่ผมจะได้ลงคลิปเนี่ยจะเป็นวันไหนเนี่ยผมนะแต่ว่าวันที่ผมอัดหรือมานี้เนี่ยผมนะคือวันพุธเนี่ยผมนะวันพุธที่เท่าไหร่วะวันพุธที่ยี่สิบเก้าเนี่ยผมนะนั่นแหละเนี่ยผม ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยเนี่ยนะก็น่าจะได้เห็นภาพต่างๆนานาไปแล้วนะผมนะประมาณนั้นเองนะผมไม่รู้จะได้ยินเสียงผมไหมนะก็นี่คือรอบต่างๆเนี่ยผมมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะ เออเนี่ยผมคือผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะแต่ความจริงแค่แค่นี้เนี่ยผมมันก็สูงประมาณตัวผมประมาณสองสามคนต่อกันแล้วเนี่ยผมนะแต่ว่ากล้องมันไม่ได้ดีขนาดนั้นไงเนี่ยผมมันก็ไม่ได้จับว่าดูสูงอะไรนักเนี่ยผม
ก็คือราคา เอ็ม เอ นะคะ ก็ปีก็ห้าหรือประมาณห้าถูกปะ แล้วหนูใช้ค่าค่านั้นเท่าไหร่ ไม่ใช่ ค่าค่า